สวัสดีครับเพื่อนๆ Gift2kids พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น MINI GT Chevrolet Corvette C8R นะครับ นี่เป็น number 63 เป็น Corvette Racing นะครับ 2021 เลอมอง 24 ชั่วโมง GTE Pro นะครับ คันนี้ได้อันดับที่ 2 ของการแข่งขันนี้ด้วยนะครับ นี่ เป็นกล่องสีเหลืองออกนีออนเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ number ที่ 383 นะครับ มี contact ของ MINI GT นะครับ ด้านหลังก็มี detail อย่างนี้นะครับ มีโลโก้ของ Corvette Racing นี่ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเจ้า Corvette คันนี้ด้านในกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Corvette Racing นะครับ C8R นะครับ number ที่ 63 นะครับ นี่เป็นรถแข่งของ Chevrolet Corvette นะครับ คันนี้แบบ detail สวยงามจริงๆนะครับ แกะออกมานี่แบบ ว้าวเลยนะฮะ น้ำหนักแบบดีมากเลยนะครับ คันนี้เป็นเหล็กทั้งคันนะครับ เอามาดูที่พื้นด้านล่างกันก่อนนะครับ นี่พื้นด้านล่างคันนี้จะเป็นพื้นเหล็กนะครับ ทำเป็นสีดำเงามาให้เรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ มี detail รายละเอียดมาให้อย่างนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ดูเรียบๆ นี่ตัวรถนะครับ ตัวรถจะเป็นสีแบบสีเหลืองสดเลยนะครับ เป็นรถแข่งนะครับ เป็นรถแข่งแบบว่าตัวแข่ง Corvette นะครับ มาดู detail ที่ด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ด้านหน้าคันนี้จะเป็นแบบทรงแหลมๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็นพลาสติกนะครับ มีการแต้ม detail สีขาวอย่างนี้มาให้นะครับ แต่เป็นพลาสติกนะครับ นี่แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับ ตัวดักอากาศตรงนี้ก็มีเหมือนเป็น นี่เป็นเหมือนแบบมีอะคริลิกพลาสติกใส่ครอบมาอีกทีนะครับ ดูมี detail อยู่ด้านในด้วยอย่างนี้นะครับ นี่ ด้านหน้าตรงนี้มีโลโก้ของ Corvette นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะแบบรถแข่ง มีธงชาติอเมริกานะครับ แล้วก็มี number ที่ 63 นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับนี่มีเส้นกราฟิกสีเทาตัดมาด้านบน มีโลโก้ของ Corvette นะครับ Chevrolet Corvette แบบนี้เลยที่หลังคาเท่มากๆนะครับ นี่ ที่ด้านข้างนะครับนี่ก็จะเป็น number ที่ 63 แล้วก็มีธงชาติอเมริกานะครับมีเขียนว่า Pro นะครับ ตรงนี้มีเขียนว่า C8R นะครับ นี่กระจกมองข้าง สีแดงนะครับแต่ก็เป็นยางนะครับ MINI GT กระจกมองข้างทุกคันเป็นยาง หล่อมากจริงๆมาดูที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี่ไฟท้ายเป็นพลาสติกนะครับทำสีแดง ตรงนี้มี Pro number ที่ 63 นะครับ มี detail ที่แบบ ละเอียดมากๆนะครับ ตัวท่อมีแต้มสีมาให้ด้วยนี่ detail ละเอียดความคมชัดสวยงามมากๆสปอยเลอร์นี่สปอยเลอร์ทำสีดำมาให้นะครับ สีดำเงานะครับยื่นออกมาแบบนี้เลยนี่ด้านข้างมีสีแดงมาให้ด้วยแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็ตัวกระจกรถนะครับเป็นสีใสนะครับ แล้วก็มี detail ของหมุดนะครับหมุดยึดกระจกด้านหน้าอย่างนี้นะครับ หมุดยึดกระจกรถแข่งนะครับมีเส้น ขีดตัดกลางแบบนี้นะครับ มาดู detail ที่ล้อครับเป็นแม็ก6ก้านลายก้านถี่นะครับ มี detail ของหมุดยึด ตรงกลางมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นล้อยางมาให้ด้วยแล้วก็มี detail ล้อแบบ ดูแข็งแรง ดูดีเลยครับ นี่วางกับพื้นนี่แบบ หล่อเลยนี่การลื่นไหลแบบ smooth มากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Chevrolet Corvette C8R นะครับคันแข่งคันนี้นะครับ Racing นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับหรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปรีวิวแกะกล่องแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีรถคันใหม่มาแกะกล่องให้ดูจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ